เอากรลีกับกรรวยไปสองกรเดี๋ยวให้ โอนอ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 โอนวลเอ้ยเอ้ยเออเออเอย โอ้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 
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ยัง
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ย
ยังไม่จบเลย
พอแล้ว นี่อะไรของมึง
ดัมซอ
ระวังหน่อยด้ามซอมึงเนี่ยจะไปโดนกระโหลกซอมัน
เอาที่ร้องวีดไปเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เออเอาทิ้งไปทิ้งไป ไม่ต้องใช้
โอ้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 
นี่เขาสีกระโหลกซอ
โอ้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 
เอาอีกแล้วอ่าอ่า
พี่พี่จะดึงต้องดึงก็ดึงสายเลย
สุด
เดี๋ยวต้องหย่อนหน่อยให้มันคิดตึงไป
อ๋อโอ้โอ้โอ้
อ๋อตาตาตาไปเดี๋ยวผมลงตึงให้